สนใจจะซื้อที่ดินเก็บไว้เป็นทรัพย์สินในอนาคต ต้องดูเอกสารสำคัญฉบับนี้ก่อนเลยครับ
ใช่ครับ เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
มีเอกสารแค่ฉบับเดียวนี่แหละครับที่จะปกป้องเงินลงทุนทั้งหมดของเราได้
แล้วเอกสารที่ว่ามันคืออะไรกันนะ
มันคือโฉนดที่ดินนส.4 จ หรือที่เรียกกันติดปากว่าโฉนดครุฑแดงนั่นเองครับ
แล้วทำไมต้องเป็นครุฑแดงเท่านั้น ก็เพราะมันให้ความปลอดภัยสูงสุดในการลงทุนไงครับ
โฉนดครุฑแดงเนี่ยมีข้อดีหลักๆอยู่ 4 ข้อที่คนซื้อที่ดินต้องรู้เลยครับ
ข้อแรกเลยคือโอนกรรมสิทธิ์กันได้ตามกฎหมายที่กรมที่ดินเลยครับ
2 คือมีขอบเขตชัดเจน เช็คได้จากภาพถ่ายทางอากาศ และหมุดที่ปักไว้เลย
ข้อ 3 คือปลอดภัยมาก ป้องกันปัญหาที่ดินทับซ้อนหรือการเวนคืนได้ดีเยี่ยม
และสุดท้ายคือ มีมูลค่าสูงครับ ธนาคารยอมรับให้วงเงินกู้ได้ดีกว่า
และที่ดินที่พร้อมลงทุนและปลอดภัยจริง ๆ หน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ
เรามาดูตัวอย่างที่ดินเกรด A ที่เรียกว่าแปลงพระทองคำกันครับ
ลักษณะสำคัญก็คือโฉนดต้องพร้อมโอน ไม่ติดจำนอง มีหมุดหลักเขตชัดเจนครับ
ทีนี้มาถึงสิทธิที่สำคัญที่สุดของผู้ซื้อกันบ้างครับ นั่นก็คือการได้เห็นโฉนดตัวจริง
จำไว้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องขอดูก็คือโฉนดตัวจริง ไม่ใช่แค่คำสัญญาปากเปล่า
เพื่อความสบายใจลองขอถ่ายรูปหน้าโฉนดมาตรวจสอบก่อนได้เลยครับ เป็นสิทธิ์ของเรา
ลองคิดดูนะครับ การขอดูโฉนดตัวจริงก่อน อาจเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้